สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThainetD นะครับวันนี้ก็เอาหัวข้อที่ ช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเป็น เรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะนะครับเพราะว่ามันมีเริ่มการบังคับใช้นะครับกฎหมายคุ้มครองข้อมูล นะครับโดยภาพรวมนะครับในบ้านเราเนี่ยถือว่าก็ไม่เลวซะทีเดียวนะครับอย่างในบางประเทศอย่างฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็มีการพูดถึงกำหนดการหรืออะไรสักพักเนี่ยมาก่อนเราอีกนะครับมาก่อนเราอีกแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นตอนการบังคับใช้อะไรเท่าไหร่นะครับของในไทยก็ถือว่ามีความคืบหน้าที่ดีนะครับเราอาจจะตามหลังสิงคโปร์มาในเรื่องของการบังคับใช้นะครับสิงคโปร์เนี่ยเขามีเรื่องของเรียกว่าอะไร กิจกรรมในการปรับเกิดขึ้นแล้วนะครับจากที่ผ่านมาในช่วงปี2ปีหลังเนี่ยเวลามีข้อมูลรั่วไหลเนี่ยนะครับ เขาก็มีบทลงโทษให้ได้เห็นเป็นตัวอย่างแล้วนะผมส่วนตัวเองผมก็ยังเชื่อว่าเรื่องของกฎหมายเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีบทลงโทษแหละนะครับไม่งั้นผู้ประกอบการเนี่ยเขาไม่ทำหรอก นะครับก็ที่ผ่านมานะครับจะเห็นว่าข่าวดังๆในอดีตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อที่สิงคโปร์นะ อย่างเรื่องของข้อมูลคนไข้รั่วไหลเนี่ยนะครับก็โดนนะครับเยอะถ้าเกิดเข้าไปดูในหน่วยงานของสิงคโปร์นะครับเขาจะมีหน่วยงาน หนึ่งเลยนะครับคล้ายๆเราเนี่ยแหละนะครับเราก็มีคณะกรรมการข้อมูลนะครับที่คอยดูเรื่องพวกนี้อยู่นะครับแล้วก็เวลามีข้อมูลรั่วไหลอะไรเงี้ยเขาก็ประกาศปลดปรับอะไรออกมานะว่าปรับไปเท่าไหร่ เราเดี๋ยวเราร้อยถึงตอนนั้นก่อนละกันนะครับว่าถึงจุดนั้นเนี่ยมันจะเกิดพอดีบ้านเราตอนนี้มันยังมีข้อยกเว้นกับหน่วยงานรัฐอยู่ นะครับอย่างในช่วงของ เรื่องการที่มีโรคระบาดใช่ไหมครับเราก็มีการเลื่อนนะครับมีการ ออกกฎยกเว้นในบางส่วนนะครับเดี๋ยวมาลองดูแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดมันมีข้อมูลรั่วไหลกันจริงๆเนี่ย นะครับมันจะเป็นยังไงบ้าง นะครับก็จริงๆนะเนี่ยนะครับไอ้เรื่องราวที่มาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับก็จะเป็นที่ผมแชร์ไปในเพจFacebook ThainetD นะครับเรามี อย่างที่เห็นในเพจเนี่ยนะครับในรูปเนี่ยก็คือจะเป็นที่กระทรวงนะครับดิจิทัลนะครับเพื่อสังคม นะครับดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับDE เก่านะหรือ DES ใหม่นะครับ เขามีการแชร์เอกสารมีคู่มือ นะครับจริงๆเรื่องคู่มือ PDPA นี่มีเยอะไปหมดเลยนะครับมันมีมานานละนะครับพอดีเนี้ยล่าสุดนะครับเป็นทางDES นะครับเขาทำมา2เวอร์ชันนะครับวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาลองเปิดกันดูซินะครับว่าไอ้2เวอร์ชันเนี่ยเป็นยังไงบ้างน่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมีการแยกเลยนะครับสำหรับประชาชนนะครับแล้วก็สำหรับ SME มันส่วนตัวนะผมมองว่ามันเป็น ไม่อยากเรียกว่าเป็นภาระหรอกแต่มันเป็นต้นทุนของ SME เหมือนกันนะครับในการที่ ทำเรื่องมันมันต้องทำนะครับแต่มันต้องทำเพราะมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานนะครับของประชาชนนะครับของผู้ที่ถูกเก็บข้อมูล นะครับ ไม่งั้นเนี่ยลองนึกถึงภาพนะครับ จริงๆเอาง่ายๆนะผมยังนึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะสมมติแม่ค้าพ่อค้านะครับ ขายของบนเพจ Facebook เนาะ นะครับพอเราสั่งซื้อของใช่ไหมเราก็มีการคือบริษัทใหญ่ๆถ้าเราซื้อของผ่านแพลตฟอร์มเนี่ย นะครับมองในแง่ของผู้ใช้ก่อนเราซื้อของผ่านแพลตฟอร์ม Lazada Shopee อย่างเงี้ยนะครับ พวกนั้นเขามีคนมีทรัพยากรในการเก็บข้อมูลอยู่แล้วล่ะ เรานึกถึงภาพว่าเวลาเราซื้อของผ่าน Facebook อ่ะใช่ไหมครับ เราซื้อของในเพจเขานะครับเราซื้อของใน LINE ใช่ไหมเราส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้เขาส่งเลขบัญชีมามีการโอนเงินกัน นะครับไอ้ record ตรงนั้นเนี่ยนะใครเก็บ <laughs> ใช่ไหมไอ้ record ตรงนั้นนะใครเก็บนะครับมันอยู่บน Facebook ไม่เก็บให้หรอกนะครับไอ้แล้วถือว่าเป็นการเอาข้อมูลไปไหมใช่อันนั้นแหละคือข้อมูลส่วนบุคคลเลยแหละนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเกิดจะให้ร้านค้าเนี่ยนะครับหรือผู้ขายเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาลองดูซิว่าเขามองในมุมมองของ SME เนี่ยนะครับมันเป็นยังไงบ้างคือถ้าเกิดกังวลจริงนะครับเรื่องของข้อมูลเนี่ยนะฮะ ผมว่าจริงๆพวกผู้ซื้อเหรอกังวลไหมเหรอไม่แน่ใจนะแต่ผมเชื่อว่าในระบบผมพอดีผมไม่เคยขายของผ่าน Facebook นะ ผมเชื่อว่าบางทีก็อาจจะมีอีกระบบหนึ่งแหละนะครับเอาไปคีย์ข้อมูลกันนะครับคนที่เปิดร้านค้าถ้าใครไม่มีเนี่ย นะครับ เอาง่ายๆนะครับเอาอย่างสมมติเราไอ้ที่เราแชทกันเนี่ยนะครับที่เราแชทกันอยู่บน Facebook เนี่ยนะครับแชทกันใน LINE เนี่ยนะถ้าข้อมูลมันรั่วไปนะครับมันยังไงมันอยู่ในขั้นตอนไหนนะอันนี้น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันดูนะเอกสารเนี่ยที่เรียนมันมี2ส่วนนะครับสำหรับประชาชนนะครับสำหรับผู้ประกอบการ SME นะครับสำหรับประชาชนก็น่าสนใจดีนะครับจริงๆจริงๆประเด็นที่มันอันนี้ใช่อันนี้ป่ะเดี๋ยวผมดูเอกสารนิดนึงเนี่ยคู่มือสำหรับประชาชน นะเดี๋ยวขยายให้มันเต็มหน้าตานิดนึงนะครับ ไอ้คู่มือสำหรับประชาชนเนี่ยนะครับ นะครับเราก็มีเนี่ยนะเรามีคณะกรรมการนะครับคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะเนาะ ก็ เป็นความเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับผมอยากให้กรรมการข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมีความเป็นอิสระนิดหน่อยนะครับ แต่ก็เข้าใจแหละนะครับในทางฝ่ายรัฐเนี่ยก็ยังมองว่านี่เป็นเรื่องของความมั่นคงนะ ก็คือเขาก็ยังมองว่ากลุ่มคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลคืออย่างต่างประเทศเนี่ยมันยังมีเป็นกลุ่มเหมือนกับคล้ายๆกลุ่มพวก Watchdog พวกอะไรเงี้ยนะครับมาคอยกำกับดูแลอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับมาอาจจะเป็นอีก step หนึ่งแล้วกันนะครับที่เราอาจจะไปถึงตรงจุดนั้นได้ นะปัจจุบันในเรื่องของกรรมการเนี่ยก็ ดีกว่าไม่มีแล้วกัน <laughs> คิดในแง่นี้อย่าไปคิดมาก นะอย่างน้อยเรามีตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็ยังดีกว่าไม่มีเอ๊ะทำไมภาพมันไม่ค่อยนั่นเนาะ อาจจะต้องเดี๋ยวผมดูนิดนึง นะครับ แต่เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับพอดีภาพมันมีขอบซะเยอะเนาะเดี๋ยวนะลองดูซิถ้าเราหดตรงนี้มาช่วยได้หรือเปล่า นะพอดีช่วงหลังเปลี่ยนมาใช้อ๋อได้เหมือนกันนี่ โอเค นะครับ พอดีเปลี่ยนมาใช้เป็น OBS อะเนาะ นี่ นะครับ โอเค นะครับโดยรวมผมว่าก็ไม่เลวนะครับคณะกรรมการชุดนี้ก็ถือว่าทำงานได้ดีพอสมควรแหละนะครับ จริงๆมันก็มีหลายเรื่องนะเป็นเรื่องที่เรารู้แล้วแหละนะครับว่าไอ้กฎหมายข้อมูลส่วนบุคคลที่ว่าเนี่ยนะครับก็คือมัน เป็นยังไงนะจนใน session แรกๆเนี่ยถ้าใครสนใจแต่ส่วนตัวผมคิดว่าคงไม่มีใครอยากไปโหลดมาอ่านหรอก18หน้า แต่จริงๆมันมีคนทำพวกอินโฟกราฟิกเนี่ยไว้เยอะพอสมควรนะครับแต่โดยเรียกว่ายังไงดี concept คร่าวๆเนี่ยนะครับก็คือว่าเขาอธิบายถึงข้อมูลของเราอะเนาะไอ้ข้อมูลที่สามารถระบุได้ว่าเราเป็นใครเราอยู่ที่ไหนเราทำอะไรเนี่ยไอ้ข้อมูลพวกนั้นนะถือเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับแล้วมันก็จะมี พูดถึงข้อมูลส่วนบุคคลอะเนาะนะครับว่าความมีความ sensitive แค่ไหนอะไรเงี้ยนะฮะอย่างตัวอย่างที่เราคุ้นเคยใช่ไหมถ้าเกิดสมมติเป็นข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยนะข้อมูลทางการเงินเนี่ย sensitive แน่นอนใช่ไหมครับ เนี่ยเขาก็พูดถึงนะครับว่าไอ้บทบาทนะครับมันจะมีใครบ้างนะเจ้าของข้อมูลคือใครนะครับผู้ควบคุมข้อมูลคือใครผู้ประมวลผลข้อมูลคือใคร นะอันนี้เราไม่ต้องรู้ก็ได้นะเราก็รู้ว่าใครเอาข้อมูลเราไปแล้วกันนะครับ <laughs> คือมันมีประเด็นอย่างนี้นะใช่ไหมไอ้ที่ภาพคร่าวๆที่เราต้องระวังก็คือว่าเรามีข้อมูลนะครับข้อมูลเราให้ใคร คนที่เอาข้อมูลเราไปเนี่ยเขาเอาไปประมวลผลอะไรบ้างเขามีการส่งให้คนอื่นหรือเปล่านะฮะไอ้เคสเนี่ยจำได้ไหมเป็นเคสที่ Facebook เคยเจอฟ้องมานะครับที่ว่า Facebook รวบรวมข้อมูลของผู้ใช้นะครับแล้วเอาไปขายให้ third party นะ third party เอาไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะเรื่องพวกนี้แหละนะก็คือเป็นการดูว่าเรามีข้อมูลนะครับข้อมูลเราเนี่ยนะครับถูกส่งไปให้ใครใครเป็นคนเอาข้อมูลเราไปนะครับซึ่งกลุ่มพวกนั้นแหละนะครับเขาก็มีเนี่ยเขาก็ต้องตัวอย่างชัดเจนนะว่าสมมติเรามีระบบสมาชิกร้านกาแฟเรานะมีระบบสมาชิกอะไรเงี้ยนะครับมีการเก็บฐานข้อมูลนะครับ เดี๋ยวไปดูใน part ที่เป็น SME ก็ได้นะครับแต่จริงๆเนี่ยหลังๆถ้าเกิดสังเกตนะอย่างร้านกาแฟมันก็ดีอย่างนะเขาไม่เคยขอชื่อที่อยู่เลยเท่าไหร่นะครับเขาก็แบบมีแค่เป็นการ์ดสแตมป์เอาใช่ไหมถ้าเกิดคุณกินไม่เท่าไหร่คุณก็สแตมป์ไปเท่านั้นอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยมีใครเอาข้อมูลเราไปประมูลนะครับเนี่ยหรือถ้าเกิดมีการจ้างนะครับจ้างคนอื่นดูแลนะอย่างเช่นเนี่ยตัวอย่างนี้ชัดเจนดีนะ สมมติบางคนเนี่ยทำเฟซนะแล้วก็ไม่ได้ ดูแลเองนะครับจ้างบริษัทมาดูเฟซอะไรเงี้ยนะครับเขาจะเป็นใคร นะเรื่องพวกนี้บางทีเราต้องเห็นภาพก่อนนะครับจริงๆจริงหลักๆสำหรับเราเองนะเราสนใจแค่ในแง่ว่า ใครเอาข้อมูลเราไปนะครับแล้วข้อมูลที่เขาเอาไปเนี่ยเขาทำเอาไปใช้เองหรือไปให้ใครหรือเปล่านะครับอะไรพวกนี้เป็นต้น นะนี่ก็เป็นสิ่งที่เขาบอกว่าเราควรต้องรู้อะเนาะนะพวกเราดูพวกอินโฟกราฟิกก็ได้แต่ว่านะมันเยอะเหลือเกินจริงผมว่านะไอเอกสารฉบับเนี้ยนะส่วนตัวตอนแรกผมเห็นเอ๊ะเดี๋ยวผมดูวันที่ก่อน นะวันที่ตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ยนะครับเดี๋ยวขอดูนิดนึง ประชาชนใช่ ตอนแรกเนี่ยเห็น SME ออกมา 22 ผมว่านี่โอเคนะเอกสารสำหรับ SME เนี่ยนะโอเคสำหรับประชาชนเนี่ยตามมาที่หลัง นะประชาชนก็คือรู้ไว้ก็ได้นะครับจริงๆก็คือเราดูเขาก็พูดถึงเรื่องข้อมูลใช่ไหมพอเราเป็นเจ้าของข้อมูลเรารู้ว่าใครเอาไปนะครับก็มีการขอความยินยอมนะครับว่าถ้าเรารู้เขาจะเอาข้อมูลเราไปเนี่ยนะครับแต่จริงๆถ้าผมมาคิดดูนะอย่างไอตอน Facebook เนี่ยเราสั่งของเนี่ย เราก็ไม่ได้ไปยินยอมกับใครนะใช่ไหม <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าในแง่สมมุติเราเปิดร้านบน Facebook เนี่ยนะครับเราต้องยังไงเนาะ เคยใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้อย่างพิมรี่พายเนี่ยเป็นยังไงเขาออเดอร์กันยังไงใช่ไหมพอเราสั่งซื้อของเขาใช่ไหม CF ใช่ไหมพอเราสั่งของปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะ ติดต่อเรามาหลังไมค์หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะใช่ไหมตรงนั้นแหละนะครับไอ้เรื่องเนี่ยการยินยอมการเอาข้อมูลเราไปอะไรเงี้ยนะครับมีหลายเรื่องนะทั้งเรื่องของผู้เยาว์เรื่องของอะไรไปหมดนะพวกนี้ก็เป็นข้อมูลระดับหนึ่งอะเนาะนะครับในแง่ที่ว่า เราควรจะรู้นะครับ เนี่ยนะสิทธิ์ ผมว่าไอ้ที่เราควรจะ สนใจมากๆนี่คงเป็นเรื่องนี้แหละเรื่องของสิทธิ์นะครับเรื่องของสิทธิ์ว่า เรามีสิทธิ์อะไรบ้าง สิทธิ์ได้การรับแจ้งนะครับ ไอ้พวกนี้น่าสนใจนะน่าสนใจนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าอยู่ดีๆนะครับมันมีเรียกว่ายังไงดี ข้อมูลสมมุติมีการข้อมูลรั่วไหลเนาะข้อมูลรั่วไหลเนี่ยเราต้องมีการ เราต้องมีสิทธิ์ที่เราจะได้รับแจ้งตรงนั้น นะครับเราต้องมีสามารถที่จะเพิกถอนได้นะครับว่าเฮ้ยเราไม่ได้ละคือสิทธิ์ที่จะลบว่างั้นเถอะ นะครับเหมือนสมัยแรกๆอะเนาะตอนที่มีGDPR นะครับที่ทางยุโรปบังคับใช้ GDPR มาเนี่ยไอ้เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราบริษัทที่ติดต่อหรือว่าอย่างโรงแรมธุรกิจโรงแรมเนี่ยนะครับไอ้ที่เขาห่วงตอนนั้นคือเรื่องของการลบมากกว่า นะครับสมมติเขาต้องการขอเพิกถอนสิทธิ์ที่เคยให้นะเราก็ต้องลบข้อมูลเขาคำถามคือขอบเขตในการลบเนี่ยมันถึงแค่ไหนเรามีระบบที่จะลบให้หรือเปล่าใช่ไหมครับ แล้วก็สิทธิ์ที่จะรู้ได้นะครับว่าเขาเก็บข้อมูลอะไรไปบ้าง ไอ้ตรงนี้นะมันไม่ง่ายนะอย่างต่างประเทศก็เหมือนกันนะต่างประเทศเองที่อเมริกาเนี่ย เขาก็มีเรื่องของกฎหมายข้อมูลนี่มาสักพักแล้ว นะไอ้ตอนที่ขอสิทธิ์นะครับว่าคุณเก็บข้อมูลอะไรไปบ้างเนี่ยนะครับบางทีมันยังใช้เวลาเลย นะครับ ไม่ง่ายทำไม่ง่ายเหมือนกัน นะครับเรื่องของ โอนย้ายข้อมูลนะครับการคัดค้านการประมวลผลอะไรเงี้ยในเอกสารนี้ก็ดีนะครับถ้าเกิดใครสนใจ นะครับไปลองอ่านดูก็ได้นะครับเป็นสิทธิ์เบื้องต้นแหละนะหลักๆผมว่านะ ที่เราคงต้องจำไว้ตั้งแต่แรกเลยคือเวลาเราให้ข้อมูลใครเนี่ยชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับ เราก็ต้องรู้ว่าเขาเอาไปทำอะไรแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เขาได้มีการแจ้งเราไหมอะไรเงี้ยนะครับแล้วเขามีการจัดการข้อมูลนะครับอะไรยังไงได้บ้าง หลายๆอย่างนะไอ้เรื่องพวกที่อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งเป็น section อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะเรื่องพวกข้อเท็จจริงต่างๆอะไรเนี่ย นะครับเพราะไอ้ประเด็นนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเลยใช่ไหมเพราะรัฐมนตรีเพิ่งให้ข่าวมาใช่ไหมเวลามีคนบ่นนะนักข่าวถามเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าทำไมช่วงนี้ call center นะครับโทรมาหลอกขายของเยอะเหลือเกินนะรัฐมนตรีก็บ่นเขาก็โดนเหมือนกันนะแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวพอมี PDPA แล้วเนี่ยน่าจะน้อยลงมันก็ไม่เชิงซะทีเดียวนะครับข้อมูลของพวกขายของเนี่ยเขาได้ไปก่อนละนะเขาได้ไปก่อนละนะครับแล้วก็ เขาก็ทำการโทรเข้ามากวนต่อให้มี PDPA มานะครับมันก็ไม่ได้แปลว่าข้อมูลที่เขาเอาไปเนี่ยเขาจะลบทิ้งนะเพราะพวกนี้มันเป็นแก๊งใช่ไหมจริงๆเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ใช่ไหมไอ้พวกนี้มันจะบังคับได้กับพวกขายประกันนะครับบางทีเนี่ยสมมติมีประกันโทรมาขายของเรานะครับเราสามารถที่จะบอกได้นะครับว่าให้ยกเลิกการใช้ข้อมูลเราห้ามโทรมาอีกซึ่งพวกนี้เราทำมาสักพักแล้วเนาะใช่ไหมถ้าเกิดใครรำคาญประกันเนี่ยนะครับก็โทรบอกได้ นะไอ้พวกแก๊ง call center เนี่ยนะครับเขาไม่สนใจหรอกนะ <laughs> เขาไม่สนใจหรอกเพราะเขาซื้อข้อมูลไปนะครับจากพนักงานที่แอบออกมาขายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับพอเขาได้ข้อมูลไปเนี่ยเขาก็เอาไปใช้อยู่เรื่อยๆนะครับเราคงแก๊ง call center เนี่ยมันคงไม่ลดลงหรอกนะครับหลังจากที่มีPDPA บังคับใช้นะครับ นะมีจริงๆเรามีสิทธิ์หลายอย่างนะมีการสิทธิ์ในการแก้ข้อมูลนะครับสิทธิ์ในการยกเลิกอะไรพวกนี้ นะไอ้สิทธิ์ในการแก้ข้อมูลเนี่ยนะครับก็ ไม่รู้เหมือนกันนะผมยังนึก use case ไม่ค่อยออกเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยเรารู้ว่าเขาเก็บข้อมูลนี้ของเราอยู่เนี่ย นะครับเราจะบอก คือไอ้เรื่องยกเลิกข้อมูลไม่ให้เก็บบางอย่างเนี่ยผมเข้าใจ นะแต่บอกให้ผมเปลี่ยนบ้านเลขที่นะเราจะไปอัปเดตทำไมอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวลองดู use case แล้วกัน นะครับว่าเป็นยังไง นี่ก็น่าสนใจนะครับบริษัทที่ ตั้งอยู่ในประเทศไทยนะครับแต่เก็บข้อมูลชาวต่างชาตินะครับไอ้ตรงนี้แหละก็คือคุณก็ต้องมีกฎหมายถ้าเกิดคนชาวต่างชาติที่ว่าเป็น อยู่ภายใต้ EU นะครับ European นะไอ้ European Union เนี่ยเราก็ต้องทำนะครับเราก็ต้องเก็บข้อมูลอยู่แล้วนะครับ อันนี้เรื่องของการ แจ้งข้อมูล น่าสนใจนะไอ้ คือภาพนี้ชัดเจนนะคือภาพนี้ชัดเจนนะครับว่า ผู้ควบคุมข้อมูลเนี่ยนะครับต้องแจ้งนะครับการละเมิดข้อมูลเนี่ยนะครับต่อสำนักงานนะภายใน72ชั่วโมง นะครับนับตั้งแต่ที่ทราบเหตุ สมมติผมยกตัวอย่างเคสนี้นะว่าอยู่ดีๆเนี่ยมีคนเอาข้อมูลไปขายเหมือนเคสที่มันผ่านมาแหละนะครับที่เรารู้ว่าข้อมูลรั่วกันเนี่ยก็คือว่ามีต่างเว็บต่างชาติมาประกาศขายข้อมูลนะครับ เนี่ยสมมติพออย่างนั้นเนี่ย มันที่เขาพอจะเถียงได้นี่ก็คือจะต้องเถียงก่อนว่าเป็นข้อมูลหลุดมาจากใครใช่ไหมครับเพราะเดี๋ยวต้องดูว่า72ชั่วโมงเนี่ยนะครับมันนับมาจากอะไรนะครับก็ต้องลองดู นะครับแล้วเขาก็มีเกณฑ์อะเนาะเรื่องของความเสี่ยงนะไอ้ตรงนี้แหละใช่ไหมเราจะรู้ได้ไงว่ามันเสี่ยงแค่ไหนอะเนอะใช่ไหมเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าการแจ้งนะครับมีความเสี่ยงนะครับต้องแจ้ง อันนี้แปลว่าอะไรวะ เดี๋ยวนะ ไม่ต้องแจ้ง เจ้าของอ๋อต้องแจ้งใครนะครับต้องแจ้งใครหรือไม่ต้องแจ้งใครอะไรเงี้ยนะเจ้าของข้อมูลเนี่ยนะครับจะถ้าเกิดมันมีการละเมิดนะครับเราจะต้องได้รับการรับแจ้งนะครับเมื่อข้อมูลมีความเสี่ยงสูง จริงๆมันต้องแจ้งหมดนะครับคือทุกครั้งที่มันมีการความเสี่ยงตรงนี้นะครับมันต้องมีการแจ้งทุกเคสแหละแต่ไม่เป็นไรนะพวกนี้เราค่อยๆนะครับค่อยๆลองทำลองค่อยๆลองทำกันดูนะครับอันนี้ นี่ก็น่าสนใจนะที่เราได้ยินข่าวเนาะตอนแรกก็แบบถ่ายรูปถ่ายคลิปเป็นยังไงไหมนะต้องเบลอหน้าให้หมดหรือเปล่าอะไรเงี้ยต่อไปข่าวทำข่าวจะทำยังไงดีนะครับหรือว่าอย่าง ช่วงนี้เราไลฟ์กันเยอะใช่ไหม ทางอย่างของเคสผู้ว่ากทมเนี่ยไลฟ์กันเยอะ คำถามก็คือว่าระหว่างที่เขาแพนกล้องนะกล้องตามผู้ว่าอย่างเงี้ยมันไปติดหน้าใครเงี้ยต้องเบลอไหมอะไรเงี้ยนะครับผมว่าเคสมันก็เป็นเหมือนข่าวอะเนาะนะคือต้องอย่าลืมอย่างนะว่าไอการที่เราเห็นหน้าเห็นอะไรเนี่ยนะครับมันต้องดูว่ามันจะโยงกลับไปเป็น ข้อมูลส่วนบุคคลได้หรือเปล่านะครับบางที การเห็นหน้าเห็นเสี้ยวเดียวอะไรเงี้ยนะครับมันสามารถระบุตัวตนเขาได้ไหมนะครับว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยนะครับมันก็มีขอบเขตอยู่นะนี่เขาก็อธิบายไว้ได้ดีนะครับว่า กรณีถ่ายภาพโดยมีการติดนะครับ พวกนี้นะครับไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายเนี่ยนะครับสามารถทำได้นะถ้าเกิดเป็นวัตถุประสงค์ส่วนตัวเพราะคือไปเที่ยวเนี่ยถ่ายรูปเนี่ยไม่เป็นไร นะแต่เขาก็พูดเหมือนกันนะว่าอย่างในเคสร้านอาหารนี่ก็น่าสนใจใช่ไหม ว่ามันไม่ใช่เหตุผลส่วนตัวแล้วอาจจะถ่ายเพื่อทำการโปรโมทนะโฆษณาร้านอะไรเงี้ยก็ต้องมีการขออนุญาตก่อน นะครับ ต่างประเทศเนี่ยเรื่องพวกนี้เขาเรื่อง consent เนี่ยเขา มีกันมานานแล้วเนาะแต่นั่นคือผมไม่แน่ใจว่าเขาถ่ายเจาะหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ เนี่ยครับก็คือเป็นกรรมการโดยรวมกรรมการอย่างที่บอกนะช่วงหลังผมว่าราชการไทยข้าราชการไทยทำงานได้ค่อนข้างดีนะทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่หัวหน้าจริงๆนะครับมันอยู่ที่คนสั่งเนี่ยแหละนะเอกสารที่เห็นมาก็ไม่เลวนะครับไม่เลวเท่าไหร่โอเคเรามาดูอันที่น่าสนใจดีกว่า นะอันที่น่าสนใจอันเนี้ยนะครับก็คือจะเป็น ของอะไรนะของ SME นะครับเป็นของ SME ละเดี๋ยวต้องย่ออีกแล้ว นะภาพมันไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่เลย โอเค นะครับ อันนี้แหละในแง่ของ SME นะครับเขาก็มีอันนี้เยอะหน่อยนะ34 หน้า นะเขาก็มีพูดถึงเรื่องการบันทึกแล้วเพราะว่า SME เนี่ยนะครับจะเป็นการเอาข้อมูลเรามา วิเคราะห์ผมเรียนก่อนนะที่ผมเล่าให้ฟังวันนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงเอกสารที่ PDPA ทำมาตรงนี้นะ มันไม่ได้แปลว่าคุณถ้าคุณทำตามเนี้ยนะครับมันจะทำให้คุณไม่ผิดนะครับหรือคุณจะทำถูกต้องหรืออะไรเงี้ยนะเพราะสุดท้ายเนี่ยนะครับอันนี้มันเป็นคำแนะนำนะครับมันเป็น guideline นะครับลองไปศึกษาดูนะครับแล้วก็ลองปรึกษานะครับจริงๆมันต้องมีเคสแหละนะมันต้องลองมีเคสแต่นี่คือเป็นคำแนะนำเป็น guideline นะครับแล้วทีนี้ก็คือคงต้องมีการ เรียกว่าไงดีนะศึกษากันแหละแต่เห็น ส่วนตัวเลยถึงจุดนี้นะผมก็ยังมองเห็นว่ามันเป็น ต้นทุนที่ถือว่าต้อง ไม่น้อยเลยนะสำหรับธุรกิจ SME พวกนี้ นะครับเพราะว่ามันจะมีนะครับมีคุณเอาข้อมูลเข้ามา process เนี่ยนะครับมันต้องมีผู้ควบคุมข้อมูลนะครับแล้วต้องมีผู้ประมวลผลข้อมูล สมมุติผมขายของเนี่ยนะครับผมเอาชื่อที่อยู่มานะครับนั่นแหละผม แล้วผมเอาข้อมูลตรงนั้นเนี่ยนะครับมาพิมพ์แล้วก็แปะใส่กล่องนะครับแล้วก็ผมอาจจะเก็บไว้เนาะเผื่อบันทึกไว้ว่าคนนี้เคยซื้ออะไรไปอย่างเงี้ยนะครับเผื่ออนาคตเนี่ย นะครับหรือแม้แต่หลายที่นะ SME หลายที่นะครับเป็นร้านค้าเงี้ยนะครับเขามีให้เรา login เนาะทุกวันนี้ผมยังไม่เห็นเลยนะยังไม่เห็นเลยพวกที่เพจขายของอะไรเงี้ยที่เป็นไม่พูดถึง Facebook ด้วยซ้ำนะครับในแง่เพจ นะครับเขาจะต้องมีระบบในการ เรียกว่าต้องมี pop-up แล้วแหละเราไม่ต้องพูดถึงอย่าง part ที่ตอนนี้ผมทำเนี่ยนะอย่างที่ไม่ใช่ทำหรอกสั่งบ่อยหน่อยนะพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนาะถ้าเกิดเป็นร้านใหญ่ๆเงี้ยนะครับพวกอย่างจิ๊บพวกอย่างไอ้ Advice เนี่ยโอเคนะแต่ว่าบ้านเรายังมีร้านเล็กๆอีกหลายร้านนะ ใช้เป็นลักษณะเป็นเว็บเงี้ยนะครับใช้เขาก็มีการ login เข้าไปไอ้ตรงนั้นเนี่ยนะครับก็ถือว่าเขามีการเก็บข้อมูลไปแล้วนะครับมีการเก็บผลหลายๆอย่างเนี่ยนะครับ เขาต้องมีการทำพวกนี้เหมือนกันนะไม่ง่ายเลยแหละ นะครับ นะพูดถึงข้อมูลนะครับหน้าที่นะครับหน้าที่คือจะต้องมีการบอกด้วยว่าเราทำอะไร นะครับลองไปอ่านดูนะครับต้องมีประกาศนะครับเราต้องมีประกาศตรงนี้นั่นคือสิ่งที่ต้องทำนะแต่พอคุณประกาศเนี่ยนะคุณต้องมีด้วยต้องมีการตั้งเจ้าหน้าที่ควบคุมข้อมูลเจ้าหน้าที่ คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ DPO Officer นะครับไอ้ตรงนี้เราใส่เป็นใครไปก็ได้แหละแต่คนนี้เขาจะมีความรับผิดชอบนะครับที่เขาต้องทำนะครับ นั่นน่ะสินะทุกวันนี้บางทีในเรื่องของการทำเพจขายของเนี่ยนะบางทีเขายังไม่มีเลยอาจจะเป็นชื่อคนเดียวหมดเลยมั้งนะครับทั้ง call center เบอร์อะไรนะเบอร์ร้านค้านะครับหรือว่าเจ้าของชื่อเจ้าของร้านอะไรเงี้ยต้องมีประกาศนะต้องมีประกาศ นะมีรายละเอียดนะครับมีการแจ้งเตือนเรื่องพวกนี้อันนี้ผมเห็นต่างประเทศมาหลายทีแล้วนะว่าบริเวณนี้มีกล้องวงจรปิดนะอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องมีการเตือนมีการอะไร นะครับมีการประกาศนะครับข้อมูลนะครับมีการจัดเก็บข้อมูล จริงๆผม แหมมันพูดยากนะ ว่า เราคือ Facebook เนี่ยเขาไม่ได้ ส่วนตัวแล้วเขาไม่ได้ไม่ใช่ส่วนตัวระบบเขาเองเขาไม่ได้ออกแบบมาให้เขาเป็นแพลตฟอร์มขายของอะเนอะ เขาก็เลยไม่มีไอ้พวกเนี้ยนะครับมาช่วยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติตอนนี้หลายๆอย่างนะอย่างเพจเนี่ยหลายๆเพจเนี่ยนะครับแม้แต่เพจบางเพจอย่างพวกที่เป็นอะไรนะWordPress อะเนาะที่เป็นใช้ WordPress ทำร้านเงี้ย WordPress ก็มีโมดูลเกี่ยวกับเรื่อง PDPA เนี่ยมาเยอะแยะละนะบางทีเราก็ใช้ WordPress ใช่ไหมเราใช้พวกไอ้ระบบ e-commerce ของ WordPress เอามาทำร้านค้าอะไรเงี้ยนะครับพวกนั้นเราก็ต้องมีการอัปเดตนะครับมีการอัปเดตคำเตือนหรือ เอาระบบพวกเนี้ยนะครับมาลองใช้กันดูนะครับไม่ง่ายเลยแหละนะครับมันมีข้อยกเว้นจริงๆเนี่ยมีอันนึงที่น่าสนใจ นะครับมันมีประกาศเรื่องข้อยกเว้นออกมานะครับไอ้พวกนี้แหละที่มันเป็นประกาศก่อนคู่มือนี้ออกมานะครับมันเป็นประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาแล้วด้วยมีผลบังคับใช้แล้ว นะครับเนี่ยครับมันจะมี detail นะครับมีเรื่องของสเกลนะครับเรื่องของขนาดนะครับกิจการต่างๆนะไอ้ขนาดตรงนี้เราก็ต้องลองดูนะว่าเราเป็นยังไงนะครับ แล้วพวกนี้มันจะบอกว่า ใครนะครับควรจะต้องทำอะไรมีอะไรแค่ไหนบ้าง นะครับลองดูผมว่าบ้านเรานะไอ้กลุ่มธุรกิจกลุ่มนี้นะครับ พวกค้าส่งค้าปลีกเนี่ยนะครับรายได้แต่ส่วนใหญ่เราจะเกิน 1.8 ล้านนะอย่างพี่พิมลี่นี่แกก็เล่นเข้าไปตั้งเกือบ ตรงนี้เลยนะ เกินแต่พนักงานเขาถึง30คนไหมไม่แน่ใจนะครับเขาก็อยู่ในเกณฑ์พวกนี้แหละนะฮะรายย่อย small medium อะไรพวกเนี้ยนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยแหละอาจจะเป็นเบื้องต้นเนาะที่เราต้องไปมันจะสายไปไหมเนี่ยนะครับแต่คือตอนนี้ถ้าผมเห็นนะไอ้คนที่มันจะทำเนี่ย <laughs> คนที่มันจะทำเนี่ยมันทำไปแล้วล่ะนะตอนนี้กำลังที่ห่วงก็คือคนที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยนะครับยังมีร้านค้าอีกหลายร้านเลย นะครับที่ยังไม่ได้ทำข้อมูลพวกนี้นะครับอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะ ผมว่าภาษาที่เขาใช้อธิบายเนี่ยนะครับก็ไม่แย่ซะทีเดียวแล้วข้อมูลเนี่ยมันก็ครบถ้วนดีนะครับแยกให้เห็นเลยว่าในแง่ของ SME เนี่ยนะครับคุณควรจะทำอะไรบ้างนะครับมีตัวอย่างการเก็บข้อมูลอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ นะมีการจัดการการระบุความเสี่ยง พวกนี้จริงๆนะมันถ้าจะให้ดีที่สุดนะ ก็คือสมมุติคุณใช้ระบบของใครเนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณใช้ระบบของใครคุณซื้อระบบใครมาเนี่ยนะครับลองไปถามเขาว่าไอ้ระบบของเขาเนี่ยนะครับมีส่วนขยายนะครับเพื่อมาครอบคลุมถึงพวก PDPA เนี่ยนะครับแค่ไหน นะอันนั้นจะเป็นน่าจะเป็นทางที่ดีที่สุดเนี่ยเป็นประกาศนะครับเรื่องการยกเว้น นะครับมีอะไรบ้างมีการ define ขนาดนะครับผมเคยคุยกับอาจารย์ ภาคเกี่ยวกับกฎหมายท่านหนึ่งท่านอธิบายเห็นภาพเลยพอดีผมเป็นเหมือนโปรแกรมเมอร์นะแกก็บอกกฎหมายเนี่ยประมาณนี้แหละมีการ define ก่อนนะเหมือนเราเขียนโปรแกรมใช่ไหมมีการ define ตัวแปร นะครับมีการdefine function นะครับแล้วก็เริ่มเข้าถึงตัวกฎหมายแล้วนะครับว่ามันมี detail ยังไงบ้างนะครับ เนี่ยครับประมาณเนี้ยนะครับเราลองดูนะครับเรื่องการประกาศใช้เรื่องการ definition ต่างๆนะครับ เอกสารนี้ผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะ34หน้าไม่เยอะหรอกนะครับค่อยๆทำไปนะครับผมถือว่าไอ้ DES ครั้งนี้ก็ทำได้ไม่เลวเท่าไหร่นะครับใช้ได้เลย แต่ควรจะต้องทำนะอย่าให้มันเกิดปัญหาขึ้นมานะครับตอนนี้ที่ผมสังเกตคือในร้านค้าหลายๆที่เนี่ย นะครับก็ยังไม่ได้ทำกันนะครับก็ยังไงก็ลองทำกันดูแล้วกัน โอเคนะครับถ้าเกิดใครพอดีต้องขอออกตัวก่อนนะครับตัวผมเองเนี่ยไม่ได้อยู่ในผมทำเรื่องของ security ก็จริงนะครับแต่มันมีหลายสาขาเนาะ ผมแล้ว product ที่ผมขายเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้มาทางนี้เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ใช่ผู้ชำนาญนะครับเพียงแต่ว่าผมก็อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับอยากจะให้ช่วยกันตื่นตัวกันนิดนึง ว่าจะบอกเหมือนกันนะร้านค้าที่ซื้อของบ่อยๆเขาเนี่ย <laughs> ว่าให้เขา ลองทำพวกนี้บ้างดีไหมอะไรเงี้ยนะครับก็โอเคนะครับถ้าเกิดใครมีคำถามสนใจอะไรนะครับก็ลองทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับจะถ้าเป็นไปได้จะลองหาข้อมูลนะครับไปตอบให้นะครับแต่ผมว่าอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นแหละนะครับถ้าใครทำระบบอะไรพวกนี้อยู่เนี่ยก็ลองอ่านดูนะครับดูที่ว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ